งความคู่อะเนาะ
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
ยัง เฮ้ย
เต้นเร็วเต้นสู้
เอ้ยเอ้ยยังไม่ได้
ตึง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 
เอ้ ยมันยังไงอะแก Reaction Billkin พี พี X Central World ซีนหนึ่ง take หนึ่งแกในที่สุดก็จะ React Central World Billkin พี พี X Central World แล้ว จนเขาเลยตรุษจีนวาเลนทงวาเลนไทน์กันไปแล้วใช่ปะ
เพิ่งว่างหรือเพิ่งว่างเราติดธุระนิดนึง
เออเพิ่งว่าง อ่ะโอเค คลิปนี้ก็สุดจะหวีด
เขาเขาหลายคนบอก
เขาบอกเออ บอกบอกกันมา
ใช่แต่ว่าเรายังไม่ได้ดูเรามารอดูวันนี้
บอก ใช่ เออ แต่ก็คิดว่าน่าจะหวีดอยู่แหละ ใช่ปะล่ะแก
ใช
โอเค ถ้าเราทำอะไรแบบไม่ดีก็ขอโทษด้วยนะ
่
อาจจะหวีดแรง
<laughs>
<laughs> อ่ะ ไปดูกันเลยจ้า
ไป
เล่นไงเล่น
อุ้ยอยากกิน
เออ
อะไรตอนเนี้ย
นี่ชอบกินหมูกรอบ
ผิด ผมชอบกินเกี๊ยว
อืม
ของเขาเนี่ยหมูกรอบเหมือนกัน
อืม
ไม่ถูกครับ
อ่ะชอบกินอะไร
หมูแดง
หมูกรอบ
หมูแดง
หมูแดง
หมูกรอบ
<laughs>
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัพีพีนะครับ
บ ผมบิวกิ้นครับผม และตอนนี้เราก็อยู่ที่บริเวณหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับผม
อุ้ยหล่อจังเลย
ตอนนี้เขามีเขาเรียกว่า The Gate of Luck นะครับผม ก็คือประตูแห่งความโชคดีนั่นเอง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทาง Central World เขาก็มีการจัดงาน Central World Chinese New Year สองพันยี่สิบเอ็ดด้วยนะครับผม
อ่ายังอยู่ไหมเนี่ย
มากับคอนเซปต์อะไรฮะ
The Land of Luck and Love นะครับ
ตอนนี้
ก็จะมีความมั่งคั่งสุขี
รัก and love ว่ะ
โชคดี แล้วก็มีรักครับ
และวันนี้เนี่ยเราสองคนก็
เอ้ยอยากไหวส้มเลยอะ
จะพาทุกคนเนี่ยเข้าไปดูแล้วก็ไปทำภารกิจกันด้วย ก็คือภารกิจของเราเนี่ยก็จะมีทั้งเรียกว่า luck ก็คือดวงอาศัยดวงนิดหน่อย
อืม
แล้วก็มี part ของ luck ที่เป็นความรัก ก็คืออาจจะต้องมีความใส่ใจรู้ใจกันอะไรอย่างนี้ทายใจ้กันด้วยจะเป็นยังไงเดี๋ยวพาเข้าไปดูเลยนะครับผม
อันนั นว่าไปสิบเต็มสิบปะเนี่ย พี่พีน่ารักจุง ดูดิ เขาใส่เสื้อสีชมพูอ่ะ
ระหว่างที่เราจะเดินทางไปที่ market นะครับผมนี่ฝั่งนี้เขาก็จะมีซุ้มดูดวงจากสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะเหมือนมีหมอดูชื่อดัง
เออฟังมันต้องไหลซ้อนไหลเหรอ
นั่นน่ะดิ
มากว่าสิบศาสตร์เลยก็จะมีอยู่ตรงนี้แบบเป็นซุ้มๆให้ดูเลย
ทำไมต้องเดินเบียดกันนะที่ก็
เออใช่
ใช่เลยไม่
กว้าง
ไหมล่ะ
พูดสักคำใช่อย่างเดียว
สมาคมโหราศาสตร์
ใช่ ดูไหมอยากดูไหม
ดูดูดู
ดูดู
ไปดู
ใจเย็น
ไอ้ดูดู
อันนั้นเอ้ยมันอะไร
อันนี้เป็นไพ่ทาโร่นี่มันจะต้องดูยังไงล่ะครับ
กลัวน้องล้ม
วิธีดูได้หลายวิธีกับไพ่ทาโร่ก็ดูเป็นคำถามก็ได้
จับเร็ว
อืม
จับเปิดนี่แหละฮะโอ้โหพรุ่งนี้ผมจะกินอะไรตอนเช้าฮะให้พี
เจอ
กิน
พีถามดีกว่าให้พีพีถามดีกว่า
เอ่อถามว่าสุขภาพจะเป็นยังไงครับในปีนี้
จับดีๆนะ
มันต้องใช้สมาธิ
สุขภาพในปีนี้แข็งแรงดีนะคะ แต่ว่าให้ระมัดระวังเรื่องการเจ็บขาเข่าเท้า
โอเคครับ ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ
โอเคครับ
เออ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ World of China นะครับที่ลานเอเดนชั้นหนึ่ง
น่ารักจัง
เรียกได้ว่าหิวมากๆเลย
เก๋มาก
ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีเรียกว่ารวมร้านดังๆหลายร้านเลย เป็นเป็นแนว Modern Chinese นะ
อือฮึ
ก็พวกของไหว้หรือว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของดวงอะไรอย่างเงี้ยความ lucky แบบเครื่องประดับที่มันมงคลของมงคลอะไรเงี้ยหรือของกินที่เป็น
ปังไหลซ้อนไหลปัง มันมันมัน
ทำไมต้องเบียดกันขนาดนั้นนะงง
ร้านดังจากจากหลายๆที่ก็มารวมอยู่ตรงนี้
มีของไหว้
กูของมึงยัง
เหมือนกัน
ด้วยไหม
ไม่ซ้อนขนาดนี้เลยนะ
เออ
นี่ฮะนี่ฝั่งนี้ก็จะมีนี่โอ้ที่บ้านผมก็จะมีหลายอย่างนะอันนี้อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าหางนกยูงใช่ไหมอันนี้กระดาษกระดาษทองก็จะพับแล้วเราก็จะเผานะ
เอาจริง อืมอืมอืมนี่ตอนไหว้ตรุษจีน
ของไหว้เต็มไปหมดเลย ค่อนข้างคุ้นชิน
เขาคุณชินเออใช่เขาทำคุณ
นี่เขาแยกให้เลย
ใครอยากจะไหว้อะไรก็เรียบร้อยซื้อเป็นชุดๆไป
ชินจริง
ก็ซื้อเป็นเซตได้เลยอย่างนี้ใช่ไหม
นะฮะ ชอบมากเลยนะฮะซองแต๊ะเอียนะครับผมใครอยากได้เดี๋ยวผมซื้อซองให้แล้วก็ใส่เงินกลับมาให้ด้วยนะ
จ้า
ของไหว้ไปแล้วนะบรรยากาศไปแล้วต่อไปเราไปดูของกินดีกว่าว่าน่าจะมีอะไรอร่อยอร่อยที่
งงเลย
นี่แหละ
เข้ากับเทศกาลตรุษจีนมาให้เรากินบ้างวันนี้เฮ้ยนี่ไง
มึง มันต้องแบบ
อันนี้หอยจอปูใช่ไหม
ตลอดเวลาเหรอ
หอยจ้อร้านนี้เขาก็มีให้ชิมด้วยนะใค้รมาก็ขอชิมได้ทั้งกล่องนี้เลยนะครับผม
อุ ย แบบเออสรุประหวีดเรื่องของกิน
<laughs>
ขอถอดหน่อยได้ไหมอ่ะ
ร้อนหรือเปล่า
ร้อน
เออร้อนลูก มันใหญ่ไปนะ
อร่อยไหม
โอ้ย
อันแน่ทำไหลไหม
อืมอร่อยครับ
คือเขาเรียกว่าข้างนอกมันเป็นฟองเต้าหู้ใช่ไหมครับก็คือมันกรอบแล้วก็ข้างในเนี่ยไส้ปูเนี่ยก็คือแน่นๆเลยนะกินเข้าไปก็คือเป็นปูทั้ง
อุ้ยพี่พีน่ารักจุง อืม มึง
กินน่ารักจัง
คำเลยเอาให้คุยกันก่อนดินี่กินอย่างเดียวไม่สนใจเลยข้างนอกคล้ายๆกันนะจะเป็น
พี่พีไม่สนใจแล้วตอนนี้
เอาซื้อซื้อกลับเหรอ
ฟองเต้าหู้แต่ข้างในนี่ก็จะ
เออซื้อกลับซื้อกลับ
หรืออะไร
เป็นกุ้งเด้งๆแบบกินแล้วแบบอืมอันนี้ก็เออออย่างเดียว
บางทีมันมันต้องเอากลับด้วย ใช่ใช่
อร่อยอร่อยครับ
แค่นี้
เอาไม่อร่อยอ่ะ
เนอะ
คือให้คนหนึ่งพูดกินไปเรื่อยๆพูดไปเลย
กินหอยจ้อไปแล้วนะครับผมก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นกระเช้ามงคลนะก็คือเข้าธีมเลยเพราะว่าปีนี้เนี่ยตรุษจีนกับวาเลนไทน์ค่อนข้างใกล้กันก็คือติดกันเลยแหละก็จะมีทั้งกระเช้ามงคลแล้วก็จะมีดอกไม้ด้วยเข้าธีมทั้งสองอย่างเลยนะครับ
ต้องอยู่กับของหลังนะ
แล้วในกระเช้ามงคลมีอะไรบ้างครับ มีส้มใช่ไหมครับอ๋อเป็นความสิริมงคล
ใช
แล้วน้องค่นนี้เขาไม่พูดเลยเลยเลยฮะเขา
เออบางทีเป็นหุ่นลูกเออ
อ๋อง่วง
ง่วงตาแข็งเลยนะ
อืมแต่มันโบท็อกมันออกฤทธิ์พอดี
ไปดูกันต่อ มีหมูกรอบด้วยอ่ะ
ก็อยากกินหมูกรอบมา
อ่ะ
ส่วนตัวฮะเนี่ยส่วนตัว
โอนได้ไหม
ไม่มี cash เหรอ
เป็นยังไง
อืมกรอบ
อู่หน้าหน้าเราอะลูกนั่นนะความมัน
ป้อนทำ
อืม
เออป้อนต่างๆ
กรอบมากซอสเบรกไม่มีน่าจะเข้าใจความ
อร่อยครับ
ทำเสียงเอง
กรอบไปแล้วนะอ่าต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเป็ดกีตาร์นะรู้ไหมเป็ดกีตาร์คืออะไร
ไม่รู้เป็ดกีตาร์คืออะไรอะครับ
อะไรคือเป็ดกีตาร์ มัน
ยังไม่ทักทายเลยเลย
น่ารัก
<laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเป็นยังไงอะครับ
มันมันคืออะไรครับเป็ดกีตาร์
จะเป็นเป็นสายพันธุ์ตระกูลเดียวกับเป็ดปักกิ่งก็คือจะเลาะกระดูก
โอ้โหกวางเราต้องกินปะวะ
แล้วก็เหลือแต่เนื้อกับหนัง
ก็คือกิน
มันคือ
อ๋อคือ
ทั้งเนื้อทั้งหนัง
ป้อนน้ำคือหมั่นโถหรือเป็นไข่ที่แบบเป็นบล็อกเหรอ
ชิมเลยหิวเลยเห็นไหมล่ะไหนเขาชิมซิ อืม
ลูกกูหิวแหละอะไร อืมอืมอืม
เล่นไงเล่น
ว้าว
เออเออ อือหือโอ้โห โอ้โหแล้วกินเข้าไปได้ด้วยลูก
อืม
อร่อยไหม
พอมันมีเนื้อด้วยผมว่ามันมันอร่อยกว่าเป็ดปักกิ่งนะเพราะมันมันไม่มันไม่เลี่ยนเหมือน
อร่อยไหม
อืม
เป็ดปักกิ่งนะใช่ว่าไงบ้าง
ชอบ
แค่นี้
อร่อยมันมีเนื้อด้วยคือมันคล้ายๆเป็ดย่างอะครับ
อย่าเพิ่งยุ่งคนกำลังกิน
อันนี้พิเศษเลยครับปกติซื้อไปได้ต้องซื้อเป็นตัวอันนี้ซื้อเท่านี้ได้แต่ราคาเท่าตัวหนึ่ง
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออโอเคั
ขอบคุณนะคร บ
ขอบคุณนะอ่ะกินกันมาพอประมาณแล้วดูของตรงโซน
ผลแล้วอะไรสั่นด้วยนะ
market นี่มาประมาณแล้วเดี๋ยวเราไปดูโชว์กันบ้างดีกว่าว่าตรุษจีนเนี่ยโชว์ที่เหมาะกับตรุษจีนต้องเป็นโชว์อะไร
อิ่มแล้วแหละ เสื้อชมพูพี่ว่าอิ่มแล้วล่ะ มังกร
เชิดสิงโตวะ
เอ้ยมังกรเออเจ้าสิงโต
โชว์สิงโตนั่นเองฮะเชิดสิงโตนั่นเองเดี๋ยวไปดูโชว์เชิดสิงโตของเซ็นทรัลเวิลด์ดีกว่าว่ามันจะยิ่งใหญ่อลังการแค่ไหนนะฮะ
มังกร เขาหล่อจังเลยสองคนเนี้ย
ยังอยากกินน้ำส้มอยู่เลย
น้ำส้มอยากกินน้ำส้มด้วย
เออเออเออเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
พอแล้วเร็ว
เฮ้ยมาแล้วนี่ไงมาแล้วโอ้โห
สายตาเราไม่ move on จากแผนกฟู้ดอะลูกเออ
เออ
เต้นเร็วเต้นสู้
เอ้ยเอ้ยไม่ดี
ตึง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 
เอ้ ยมันยังไงอะแก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร โอ้ยกำลังหวีดมันขำอีกแล้ว น่ารัก เอ้ย
เอาแหละพอ้เราเดินในโซน market ไปแล้วดูของ
อุ ย อูยังไม่
ครับ
มงคล
move on จาก
ผม
ไปแล้วกินอะไรไปหลายๆอย่างแล้วเนี่ย
เต้นสู้เมื่อกี้เนี่ยนะ
อือฮึ
พอกินอิ่มแล้วก็ต้องช้อปปิ้งใช่ไหมตรุษจีนแล้วก็คือปีใหม่จีนแล้วเนี่ย
เขายังมีอยู่เปล่าวะ อยากกินนะ
อ่าฮะ
มันก็ต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่เข้าบ้านกันหน่อย
เราจะไปช้อปปิ้งกันที่ร้านปอนโต้นะครับ
แล้วไงต่อ
อ๋อ
แล้วเราก็จะเลือก item ใช่ไหมสลับกันเลือก
อืม
item ว่าคนไหนเนี่ยจะเลือกถูกใจอีกคนนึงหรือเปล่า
อ่ามันต้องเดินชนกันขนาดนั้นเลยเห
มา
เขาชอบใส่เสื้อสีดำครับ
รอ
เราก็จะมาดูเสื้อสีดำกัน
บิวกินชอบใส่เสื้อสีดำ
เอาล่ะจากการพินิจพิจารณาเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมี taste ที่ดีถ้าเราหยิบชิ้นไหนไปเนี่ยผมว่าเขาเขาก็จะ
น่าจะ
match หาชุด match ที่เหมาะกับเขาได้
ก็คือผลักภาระให้เขา match
พี่น่าจะแต่ง layer เยอะกว่าเขานิดนึงมาบางงานเฉยๆแต่ที่จริงก็จะแต่งตัวเรียบๆกันทั้งคู่อย่างเงี้ยครับ
นั่นนะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อเสื้อยืดหนึ่งตัวแล้วก็ กางเกงอาจจะเป็นกางเกงสแล็กที่อาจจะมีแบบว่าเนื้อผ้าที่มันต่างจากเสื้อนิดนึงแล้วก็ถ้าจะให้ดูมีอะไรก็พี่ว่าน่าจะมีแจ็คเก็ตตัวหนึ่งด้วย
แจ็คเก็ต
อย่างนี้เหรอโหเขาชอบเลย
อืม
สีชมพูอะไรเงี้ยเขาชอบเลย
ชมพูตรงไหน
สีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องอย่าไปเลือกอะไรที่มันเดิมๆปีใหม่เราต้องเราต้องเลือกอะไรใหม่ๆให้เขานะ
เขียวนะ อ่าจ้ะ
เนี่ยเสื้อโซนๆเนี่ยลายๆเนี่ย เขาไม่ใส่หรอก
กินใส่มั้งอันนี้
ไม่ใช่ฟิล
ยี่สิบแปดป่ะ
อันน่ะความรู้เอววะ
น่าจะยี่สิบแปด แล้วตัวนี้น่ารักจังเอาตัวนี้เป็นหนึ่งตัว
คือตัวเองหรือเปล่า
ผมว่ากางเกงลายทหารเนี่ยเหมาะเลยหมวก ผมว่าใบนี้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่เอา
ไม่ใช่หมวกเสื้อเลยนะ
ใบนี้ดีกว่า
เสื้อสวยนะ
เออ
เอาตัวเนี้ย
อืมอืมอืม บิวกิ้นอาจจะใส่ขึ้นนะ
อ๋อ
นี่แล้วกันผมว่า
<laughs> ถอดถอดได้ไหมอะ
ชุดเนี่ย
ก
เนี่ย
พีพีเนี่ยนะ
ิน
เขาเลยใช่ผมเลือกได้แล้วชุดเนี่ยดูจริงจังขนาดนี้ผมนี่ผมว่ารองเท้าต้องคู่นี้เลยคู่นี้เหมาะเลยผมว่าเข้าเลยอ่ะเนี่ยอ่ะนี่นี่
ไม่ใช่อ่ะ
อืม
อย่างนี้นะอย่างนี้เฉียบเลย
น้องไปไหนเดินป่านะ อืม
กำลังงงอยู่
อืม
โหเขาเลือกได้ดีนะ
เออเขามีเทส
ป่ะกลับบ้าน
เอาอันนี้ช็อปเองนะลูก
<laughs> ได้แล้วแหละเออเคาน์เตอร์
ผมผมสวยกว่า
หนาวมากแล้วก็นี่ น่ารักมีหมวกด้วย
ผมเสียหมด
เลือกอะไร
เหมาะกระจายนี่แค่หมวกก็รู้แล้วว่าเป็นพีพีอ่า
มองก็รู้ว่าเป็นพี
ผม มีคอนเซปต์มาจากว่าปีใหม่เราก็ควรจะใส่อะไรที่มันใหม่ๆนะ
ไม่ไม่อ๋อ
ผมว่าอะไรเนี่ยกางเกงลายทหารหรือเสื้อลายๆเนี่ยพีพีเขา ไม่น่าจะเป็นคนที่
ลายชนลายไปเลยเออ
ไม่มี
ชอบใส่อะไรอย่างนี้เราเลยต้องหาอะไรใหม่ๆมาให้เขาลองดูนะเผื่อเขาจะค้นพบตัวตนในมุมมองใหม่นะ
ลายชนลายไปเลย น้องจะใส่ไหมอ่ะ
หมวกนี้มีขนข้างๆด้วยแล้วก็ตบตบด้วยรองเท้า
ตบตบด้วยรองเท้า
สีม่วง อย่างนี้นะ ใหม่ไหม
ใหม่ไป
เอาให้มันไปใช้ได้ มันเงียบใส่คือจริงๆมันจะอยู่ที่ช่วงเวลาด้วยว่าพอช่วงไหนเราอยู่กับใครหรือว่าช่วงไหนที่เราดูอะไรอะไรเงี้ยเราผมว่าแฟชั่นมันคือเรื่องของการเสพนะพอเราเห็นหรือว่าเราเรามีอะไรมาบันดาลใจเรามันก็กระทบต่อการแต่งตัวหรือว่าหรือว่า
อ่ะ
taste ของเราเหมือนกันอะไรเงี้ยอยู่กับสถานที่
ร้านมันก็กว้างเนาะบางทีเราก็ยืนแบบใกล้ๆกันแหละ
เวลาแล้วก็ อะไรอย่างนี้ด้วยผมว่าแต่จริงๆถึงเราจะไม่ค่อยใส่ accessory แต่ว่า
อืม
ปีนี้เนี่ยตรุษจีนแล้วขึ้นปีใหม่แล้วต้องใส่ละ
อือฮึ
ใส่นี่ไม่ใช่แค่ว่าสวยงามนะแต่ว่า
ใช่เพราะลูกค้าเขา
แต่ละชิ้นอ่าใช่เขาเรียกว่ามันมีมันมีเรื่องของดวงหรือว่า
เสริมความเฮงด้วยเออ
อ้าวมามาพร้อม
มันมีความหมายของมันด้วยก็คือไม่ได้ใส่แค่สวยแต่ว่าใส่แล้วเฮงใส่แล้วดีด้วย
ครับ
น่ารักจัง
นะ
แล้วเรา
เลยอ่ะ
แล้ว
จะไปร้อยเองด้วย
ใช่ไปเราไปร้อยสร้อยกันดีกว่าเป็น
ไป
รอยสร้อย
เวิร์กช็อป
สร้อยหิน
สร้อยหินม
เ
มงคล
งคลนะฮะ
สวัสดีคร
ออซ้อนกันอะไร
สวัสดีครับ
ับ
ซ้อนกันเลย
มาผมธาตุไฟอ่ะ Blue Tiger Eye อัน
ใช่
ไหนครับ
Blue Tiger Eye เป็นนี่เป็นพวกนี้
อันนี้ก็จะตามเหมือนเหมือนตามดวงเกิดอะไรอย่างงี้ด้วยป่ะครับ
น้องข้อมือเล็กกว่าเราเรา
ตามลัก
อ่
อีกอ่ะ
ราศีเรารวมทุกเฉดมี
า
Pyrite Pyrite เป็นเรื่องของเงินทอง
เฮ้ยสวยนะ
ผิวก็สวยว่ะ
นะคะ Tiger Eye เป็นเรื่องของการแข่งขันชนะทุกอย่างพูดการ
หมายถึงสร้อย
ไม่ผิวด้วย
เจรจาพวกนี้ได้หมด
เออ
ก็คือเส้นนี้ครบเลย
ได้โกโก้เช
เฮ้ยเลิศอยู่นะ
อันนี้ร้อยให้ตัวเอง
กูจะไปเพราะนี้แหละ
เลือกสีที่ชอบ
เอ้ยเขาจะมือมันประดงประดิษฐ์เนาะ
หินแต่ละก้อนเนี่ยมันก็จะมีความหมายของมันหมดเลยนะฮะว่าจริงๆแล้วราศีไหนเนี่ยควรจะ
อืม
ร้อยยังไงหรือว่าใช้สีไหนนะแล้วก็เรื่องของเรื่องของความหมายของแต่ละสีเรื่องของปีเกิดปีนักษัตรด้วยนะฮะ
อืม
แล้วก็ราศีท
อืมุข้างซ้ายไม่สนใจแล้วนะซ้ายนะเสื้อชมพูอะ
กคนต้อง customize เพื่อให้เข้ากับตัวเราใช่ไหมฮะ สมเป็นวงการบันเทิงนะฮะตอนนี้สร้อยของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ก็เป็นหินที่
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เออเหมือนเสกได้นะ
เราร้อยไปตะกี้นะปีนี้เราก็จะโชคดีอ้าว
พีพีไม่สนใจแล้วนะ
ยังไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ย
ไม่สนใจ
ฟึบเสร็จแล้วนี
โอ้โ
เออมันเทิงเอออีกข้างหนึ่ง
่
ห
นะลูกนะ
ต้องตะลึงนะฮะ
เสร็จแล้วเราก็ไปถ่ายรูปกับกำไลตรงนี้เลย
ใช่
บนสะพานไป
เออน่ารักอ่ะ
โอ้
เอ้ยอะไรอะแก
ย
มันแบบ อ่าความคู่อะเนาะ
อ่าแล้วในงาน
เอ้ย
Central World Chinese New Year สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย
เกิด
ก็นอกจากที่จะมีของมงคลของไหว้หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ยังมีร้านอาหารเด็ดๆที่เรียกว่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศเลยนะอย่างเช่นร้านอะไรฮะพี่พี
นี่ครับร้านนี้เลยสมบูรณ์โภชนาครับก็วันนี้พวกเราสองคนก็จะซื้อของไปฝากอาม่าเนาะก็
สมศักดิ์ สมบูรณ์โภชนา กูจะสมศักดิ์กูอม โควิด
อืม
จะเป็นเมนูขึ้นชื่อสองอย่างก็คือปูผัดผงกะหรี่กับเคาหยกนะครับ
เออ
อืมเขาหยกนี่คืออะไรเล่าให้ฟังหน่อยเขาหยก
เคาหยกมันเป็นหมูสามชั้น
อ่าโอ้โห
ขอบคุณนะครับ
เร็วมากอย่างกับทำไว้แล้วแล้วรอเราเดินมาเอา
ใช่
โอ้โหขอบคุณนะครับ
วงการ
ขอบคุณ
พี่
บันเทิง
ครับ
โหนี่ยังร้อนๆอยู่เลยนึกว่าทำรอไว้แล้วเนี่ยเร็วจริงๆขอบคุณครับ
เกลียดเหมือนกันนะเออ
ไปไหนกันต่ออันนี้เนี่ยเราซื้อไปฝากอาม่าแล้ว
อือฮึ
ต่อไปเนี่ยเราจะไปกินอะไรกันดีของเรากินกันเอง
ต่อไปนะครับเราก็จะไปกินร้านนี้เลยตื่นเต้นมากอยากกินมากก็คือ
ของเรากินกันเองของเรากินกันเอง
จริงปะเนี่ยหน้าตาดูไม่ตื่น
ตื่นเต้นมาก
ใช่อยากกินมากเพราะหิวมากอยากไปกิน
เต้นเลยสักนิด
Cam's Road นะครับ
roast
เป็นมิชลินหนึ่งดาวไป
ไป
แหมสำเนียง
ก็ร้านนี้
Rose
เออ
นะครับก็เปิดมาได้สี่เดือนใช่ไหมก็ได้มิชลินไปแล้วหนึ่งดาว
เออออกเสียงให้ถูกงี้ ไม่รู้จักร้านนี้
ไม่เออ
ติดกันเจ็ด
อ่า
ไม่รู้จัก
ปีซ้อนเลยซึ่งปีล่าสุดนะครับสองพันยี่สิบเอ็ดเนี้ยก็ได้มิชลินด้วย
ก็ยังได้อยู่ใช่
เออ
อืม
ไหม แล้วตอนนี้เนี่ยเขามาเปิดอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับผม
หนึ่ง ดาวหนึ่งดวงเหรอหนึ่งดาวดาว
ครับชั้นเจ็ดนะครับ
เข้าไปดูดีกว่าว่าเมนูย่างที่เป็นของเด็ดของเขาที่ขึ้นชื่อว่าเป็น
หนึ่งดวง
Master of Cantonese เนี่ย ไปเข้าไปดูกัน
นั่นแน่ เออเราทำให้ถูก
นี่อยากให้ทุกคนเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเรานี่มันช่าง
ใช่ เยอะมาก
เห็นแล้วอยากจะเขมือบใช้มือแบบเขมือบเข้ามากินเลยนะฮะไหนดูซิว่ามีอะไรบ้าง
คำเหมือบ
นี
เชิญชม่ฮะ
จน
อ่
เชิญชมฮะโอ้
โอ้โห
เยอะไปมากเยอะ
า
เยอะ
ไป
เอ้า
ไป
มาก
นี่
อ่ะ
เป็ดใช่ไหม
เป็ดจะมีสองอย่าง
กินยังไงหมดก่อน
อ่ะแบบไหนบ้าง
เออ
แบบมีขาก็จะเป็นแบบหนังกรอบนะครับก็จะเป็นคัดไซส์พิเศษ
หนังกรอบ
อยากกินเป็ดปักกิ่ง
เลย
ฮะ
เนาะ
ให้มันไซส์เดียวกับที่ฮ่องกงแล้วก็จะมีแบบเป็ดย่างธรรมดาครับ
เออ
อ่าอันนี้ธรรมดานี่แบบหนังกรอบ
อยากกินหมูกรอบ
อืม
ใช่
แล้วก็อันนี้ก็คือเกี๊ยวเกี๊ยวเนี่ยแป้งหรืออะไรเขา
อือฮึ
import หมดเลยนะ
ฮ่องกงหมดเลย
แล้วก็
อืม
ใช่
เส้นเนี่ยเห็นไหมว่ามันจะมีเหมือนผงๆจริงๆมันคือเหมือน
หมี่กรอบเหรอ
ไข่กุ้ง
เป็นไข่กุ้งใช่ไหมเป็นสูตรของเขาแล้วก็
เส้นกรอบอ๋อไข่
กรอบ
อันนี้
กุ้ง
อ๋อเหรอ
ก็คือ
หมูกรอบ
หมูกรอบกับหมูแดง
โอ้โห
หมูแดงก็จะมีสองแบบนะครับมันก็จะมีส่วนท้องกับธรรมดา
เฮียกูนึกว่าฮ่องกง ปางใจเย็นเราบีดนักมากกว่าพี่พีไปกิน
อาหารเยอะขนาดนี้ มันต้องมีภารกิจใช่ไหม ภารกิจของเราวันนี้เนี่ยคือเราจะมาทายใจ
เป็นเมนหมูกรอบเหรอ
เออหมูกรอบ
กันว่ายูเนี่ยชอบกินอันไหนแล้วผมชอบกินอันไหน
อืม ใครเริ่มก่อนพอยิงฉุบพอยิงฉุบ
อ่ะทายใจละ
เริ่มก่อน
อ่าไหนเลือกสิ
<laughs> นี่ชอบกินหมูกรอบ
ผิดผมชอบกินเกี๊ยว
อยู่ดีก็ชอบกินเกี๊ยวซะงั้นเหรอ
อืม อ่ะให้เลือกใหม่
หมูกรอบ
ผมชอบกินเกี๊ยวให้เลือกอีกที
เริ่มหมูกรอบ
เลือกเกี๊ยวสิมันจะได้เข้าล็อกพอมันเข้าล็อกแล้วก็จะได้ไปต่อ ของเขาเนี่ยหมูกรอบเหมือนกัน
ไม่ถูกครับ
อ่ะชอบกินอะไร
หมูแดง
หมูกรอบ
หมูแดง
หมูแดง
หมูกรอบ
เออให้ถูก
กินแล้ว
<laughs>
โอ้โห
สบายใจแล้วได้สักหนึ่งมุก
โอ้โหนี่ เป็ดตัวนี้เท่มากเลยนะ ขอโทษขอโทษขอโทษเขาบอกว่าบะหมี่เนี่ยเวลาเรากินเรากินร้านของเราต้องชิมว่าบะหมี่เขาเนี่ยอร่อยหรือเปล่าผมจะลองเส้นก่อนเลยเห็นไหมนะฮะ
เกือบจะล่วง
ลวกมาแล้วมันจะมันมันจะเป็นหมี่เส้นเล็กแต่ว่าเราเราจะได้ texture ของความที่มันไม่เละหรือว่ามันไม่แข็งเกินไป
ความ texture ของมันความไม่เล็กเออ
ถ้าถ้าเป็นสปาเกตตี้เขาเรียกว่าอะไรนะ al dente al dente
อัลเดนเต้
อืม
อันนี้ก็คือ al dente ในในบะหมี่นั่นเองอ่า
มันมีกลิ่นด้วยนะมันหอม
อันเดนเต้ในตระกูลบะหมี่เออ
หมูแดงก็
ก็ได้อยู่
ขึ้นสวรรค์เลย
ๆอืม
หมูกรอบเป็นไงหมูกรอบ
อืม
อืมนี่อร่อย
พี่อ่ะไม่คือแบบไม่ไม่คุยเลยนะจังหวะ
อร่อยอร่อยอร่อย
อ่ะเดี๋ยวผมชิมเกี๊ยวก่อนผมเนี่ยเป็นคนชอบกินเกี๊ยวมาก
กินอ่ะ ให้ให้กินอ่ะดำเนินไปเลย
ใช่
กุ้งเป็นตัวฮะ ถ้ากุ้งเป็นฝูงนี่ไม่ใช่ฮะ ครับ ใช่เหมือนจะเป็นตัวหนึ่งเลยไม่ไม่ได้สับไม่ได้อะไรเลยนะฮะ
สามบาทห้าบาทเล่นไปก่อน
เนาะ
อาหารญี่ปุ่นอาหารจีนนี่ผมชอบหมดเพราะจริงๆตั้งแต่เด็กบ้านผมก็เป็นคนจีนนะแล้วก็
อืม คนจีน
ทุกวันอาทิตย์ก็จะต้องไปกินติ่มซำกันแล้วว่าเนี่ย
อืม
หมูกรอบหมูแดงบะหมี่เป็ดย่างเป็ดปักกิ่งนี่เป็นอะไรที่คลาสสิกมาก
อืม
กินมาตั้งแต่เกิดนะแต่ว่าอันนี้ อร่อยมาก
ทราบ
อืม
อร่อยมาก ก็พูดถึงเรื่องห่านนะครับผมก็เขาก็ห่านมาได้พอดีคำมากเลยเพราะว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยเมนูเด็ดของร้านนี้เนี่ยคือห่าน
หั่น
อืมแต่
ใช่ไหม
ไม่เคยกินเลยอ่ะ
ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเปิดร้านแรกๆเมนูห่านเขาเลยยัง
เออไม่เคยเหมือนกันมันจะเหม็นสาบ
import มาไม่ถึง
อืม
ซึ่งถ้ายังไงก็
อ๋อ มันว่ายน้ำมา
โอกาสหน้าพวกเราสองคนก็จะมากินห่านที่นี่ให้ได้ครับ
ผมไม่ผมชอบมากเลยผมชอบบะหมี่มากเลยมันแบบเอาเด็อะไรเรา
อันอัน
มันแบบ เอาเด็ มันแบบเอ้ย
เอ้ย
เอ้ย
ยัง โอ้ย
เอาเลยเลยเลย มากินแคนโล
เราก็ตัดไหมลูกเอามัน
เอ้ย
มุกมันต้องขยี้ไงอันไหนมันได้อะ
แล้วนอกจากร้านอาหารที่เราไปกินกันมาวันนี้นะครับผมก็ยังมีร้านอาหารแหลมเจริญซีฟู้ด
แหลมเจริญนี่ว่าเป็นแบบ basic อะเราต้องกินนะเออ
เออจริง
ไม่ได้กินนานมาก
มันมีโปรนะเว้ย
อืม
เจิ้งโต
อืม อืม
หิวเลยว่ะ
อืมโอ้โห
แล้วก็ชวนคิเช่นด้วยครับ
อ๋อ
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอะซาลาเปาไส้เผือกรูปส้มงงไปหมดแล้ว
เออให้เผือกแต่ลูกส้มนะ
เออ
อุ้ยขนมปัง
โอ้โหอยากกินหลักซามากชอบมากเออไปสิงคโปร์กินบ่อยมาก
จริงเหรอ โอ้โห ไม่ชอบเลย
จริงเหรอเราชอบมากเลยอะ
อืมฉันไม่ชอบเลย
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน Arabica Bangkok Central World นะครับ
ใช่มาที่เซ็นทรัลเวิลด์เพิ่งรู้เหมือนกัน
ครับ
ผมก็เป็นร้านกาแฟที่โด่งดังอยู่แล้ว แล้วดีไซน์ที่เนี่ยคุณดูว่ามันเป็นก้อนอิฐบล็อกหมดเลยใช่ไหม
อ่า
อื ม
ใช้ก้อนอิฐบล็อกทั้งหมดประมาณ เจ็ดพัน ก้อน
โอ้ย
ได้แรงบันดาลใจมาจากวัดที่ไทยนี่แหละอ่าไปเข้าไป
อ๋อ
มา
โหยไม่มี
เราต้องไปมั้ง
เอาอันนี้อันนี้อันนี้แล้วก็นี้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 ครับ
เออแต่ไปใกล้กว่าไอคอนไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปสั่ง
อันนี้เราก็จะเล่นเกมทายใจกันนะผมแต่ว่าสั่งไปเรียบร้อย
อย่างละหนึ่งทั้งหมดอะอย่างละหนึ่งอืม
เออ
แล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าคุณจะรู้ไหมว่าผมจะสั่งกาแฟอะไรแล้วผมจะรู้ไหมว่าคุณจะสั่งกาแฟอะไร
ก็น่าจะรู้ไหม
ปกติบิวกินจะชอบกิน drip เย็นก็เลยสั่งเป็นตัวเอสเปรสโซ่นะครับเป็นตัวเอธิโอเปียใช่ไหม
เอธิโอเปียอารา
มัน
เอธิโอเปียอา
โด
เปรี้ยวอ่ะ
ราโดก็จะเป็นคั่วอ่อนใช่ปะ
คั่วอ่อน
เพราะเราชอบกินคั่วอ่อนเปรี้ยว
อ๋อก็ได้อยู่
ของพีพีก็อเมริกาโน่แน่นอนนะฮะแต่ว่าเขาจะไม่ค่อยชอบคั่วอ่อนมากอะไร
อืมเราชอบเปรี้ยวๆไง
ๆอืม
ก็น่าจะเป็นอาราบิก้า
เออเราไม่ชอบเปรี้ยวอ่ะ
blend มันจะออกประมาณคั่วกลางใช่ไหมฮะคั่วกลางใช่ไหม
อืม
ใช่
ใช่ไหมเป็นคำถามที่ง่ายมากแล้วก็ตอบง่ายมากนะฮะ
ขิงว่ะ
พูดถึงนิสัยการดื่มกาแฟกันบ้าง
ก็คือคั่วให้เขากินทุกเช้าใครจะ
เออ
ปกติพีพีก็ต้องดื่มกาแฟทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ไม่รู้ เฮ้ย ต้องใครขนาดนั้นเลยเหรอ
ทุกวันครับมากสุดเราประมาณหกแก้ว
งงมากแม่
วันละหกแก้วนะฮะ
อย่างต่ำสุดประมาณสองถึงสามแก้วครับ
แก้ว
ผมก็จริงๆก็เฉลี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง เหมือนกัน เหมือนพอเรากินกาแฟเนี่ยมันจะทำให้ heart rate เราดีขึ้นแล้วเหมือนมันเหมือนทำให้เรา
อ่า
active ขึ้นในเวลาทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับผมเราก็กินกาแฟกันเสร็จแล้วเนาะเราจะไปถ่ายรูปนะกับ decoration ของทาง
น่ารักจังเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมันมันมัน
ขาวอะไร
มัน
Central World นะครับ
เนี่ย
ก็จะแต่งเป็นธีมตรุษจีนนะ
เออ จับหูแล้ว
ใช่
พิเศษมากเดี๋ยวจะหมดซะก่อนรีบไปดูกัน
เนี่ยปาง
ครับผม
อะไรมันจะน่ารักขนาดนี้วะ
อะไรวะเอออะไรวะเนี่ยนี่เพื่อนเหรอไม่ใช่มั้ง
เออเพื่อนสะกดไงนะ
เออสระแอร์ฟันฟันจะสะกดไม่ถูก โอ้น่ารักยุคหมา
วิสวยน่ะ
เออ
เอาละครับ หลังจากที่วันนี้เราสองคนเนี่ยก็พาทุกคนมาเดินในเทศกาล Central World Chinese New Year สองพันยี่สิบเอ็ด
พระจันทร์อ่ะ เฮ้ยสวยนะ ใหญ่
ครับผม
The Land of Luck and Love นะครับผมเพื่อที่จะเติมทั้งความรักและความรักให้กับทุกๆ
อือฮึ
เออ
คนนะฮะ เป็นยังไง ชอบโซนไหนบ้างอะไรยังไงบ้าง
ที่จริงก็ชอบโซนที่เป็น market ครับเพราะรู้สึกว่าคือมันเป็นการรวมแบบอาหาร
อืม
แม่ว่าแม่รู้แหละลูกอืม
ที่หากินยากด้วยแล้วก็ที่จริงเราสามารถซื้อไปฝากครอบครัวไปฝากอาม่าไปฝากคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างนี้ได้ด้วยครับ
ก็คือเรียกได้ว่าครบทั้งเรื่องของกินของไหว้หรือว่า
อือฮึ ใช่
ของมงคลอะไรต่างๆ ก็จะอยู่ในโซน market ทั้งหมดเลย
ครับ
นี่ผมชอบตรงนี้เลย เพราะว่ามันก็จะมีเป็นดอกไม้ไฟนะ
เกาหลีสุด
แล้วก็จะเป็นสะพาน
มีพระจันทร์
มีพระจันทร์ตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันให้บรรยากาศของของตรุษจีน
ไม่ได้ไปอะตอนเกาหลี
หรือว่าการขึ้นปีใหม่ที่ดี
ๆอืม
อืมครับผมก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะครับ ก็อยากให้กดไลค์กดแชร์นะครับ Facebook นะครับของทาง Central World นะครับ แล้วก็ขึ้นแฮชแท็กตามนี้เลยนะครับ
เออ
อืม ผมแล้วก็ทุกคนที่ทำกิจกรรมมันก็จะได้ลุ้นรับอั่งเปาซองแดงจากทาง Central World ด้วยนะครับผม
ครับผมยังไงพวกเราสองคนวันนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ทุกคนมาเดินเล่นแล้วก็มาช้อปปิ้งที่งาน The Great Chinese New Year สองพันยี่สิบเอ็ด The Land of Luck and Love ครับ
ค้นพบทุกความโชคดี happy ทุกความรักนะครับผมที่
ที่
เอ้ย
Central
Central World
รักใครอะ
World ถึงวันที่
ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับ
ครับผมมากันเยอะๆนะครับ
เออจบไปแล้ว
วันนี้ไงยี่สิบเอ็ดกุมภา
ไป
เออเฮ้ยนั่นประคองหลังไปอีก
เออ ใช่ไหมวันที่ยี่สิบเอ็ด
โอ้ ย จบแล้ววะ ไม่ไม่มีต่ออีกเหรอ
ไม่มีแล้วอ่ะ
อยากดู น่ารักอ่ะ
วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดใช่ไหม
สิบเก้ายี่สิบพี่เบสใช่
เออไป
ยังไงเปิดปะ
จะไป ไป
เป็ด
ไป <laughs> เออน่ารักอ่ะ
เฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะแล้วก็น่ากินแบบ
เอออยากกินหมูกรอบอ่ะมึง
ใช่แต่เอ่อใดๆก็คือความเพื่อนที่ว่าไหล่ซ้อนไหล่
สะกดไงนะเพื่อน
อ่าสระแอพอพะเพื่อฟัน
<laughs> เอาสะกดไม่ถูก
สะกดไม่เป็นสะกดไม่เป็นเพราะเพื่อน
แล้วทำไมเขาต้องซ้อนไหล่เลยขนาดเนี้ย
มา ไม่รู้ <laughs> ซ้อนไหล่ต่างๆเออประคองเดินเอามือซ้อนหลังเออจับหูต่างๆก็แบบเพื่อนแหละ
<laughs> ใจอ่ะ อ่าเพื่อนเพื่อนโอเค
เออเพื่อนเพื่อนแหละเพื่อนก็เพื่อน
เพื่อนสนิท
ใช่สนิทอืมอืมเพื่อนสนิทในวงการบันเทิง
อืม
<laughs> น่ารักมากเลยอ่ะ
<laughs> น่ารักอ่ะ
อ๋อแล้วก็ อะไรนะแปลรักฉันด้วยใจเธอ part สองก็ประกาศแล้ว
เออเออเออ อ๋อ
จะมาปลายพฤษภาคม
โอเค
เออ
หุยต้อนรับวันเดือนเกิดฉันมิถุนา
เออ เออ ดีใจมากก็คือเหมือนเราเพิ่งเห็นว่าประกาศอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะว่าโอเคแปลรัก
อ่าอ่าอ่า
part สองก็จะมาแล้ว แล้วก็กดไลค์กดแชร์ไว้นะเอ้ยไม่ใช่กดไลค์กดแชร์
ไม่แชร์
กดไลค์กด subscribe ไว้นะแล้วก็เออกดแจ้งเตือนกระดิ่ง
กดแจ้งเตือน กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ใช่ part สองมาก็จะได้มาดูด้วยกันนะจ๊ะ ส่วนใครที่ยังไม่เคยดูเรา react แปลรักฉันด้วยใจเธอ part หนึ่งก็ย้อนไปดูได้เลยมีครบทุกห้า
อืม
อี พี นะจ๊ะ ไป เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย